You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ คลิปนี้เดี๋ยว ผมจะมาลองเช็คราคานะครับ เช็คราคาตัว Crush Gear turbo Crush Gear เมื่อปี สองพันหนึ่ง ประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง นี่ครับ ดูว่านะปัจจุบันเนี้ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ละ เพราะว่า BANDAI เลิกผลิตไปแล้วครับ มันจะเป็นตัวเก่าเก็บ ที่เอามาขายกันนะนะ มันถึงได้แพง ส่วนในพวกนี้เนี่ยเป็นงานจีนนะครับ ไอตัวที่ร้อยกว่าบาทเนี่ยครับ งานจีน ไม่รู้ว่างานมันทำมาดีหรือเปล่านะ อ่า เจอแล้วครับ นี่งานแท้ งานแท้อยู่ที่พันต่ำสุดนะ ราคาต่ำสุดพันเจ็ด แล้วจะมีนี่อีกสภาพกล่องอีก สภาพกล่อง สภาพดี สภาพไม่ดี สภาพไม่ดีได้พันเจ็ด สภาพดี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ตัวนี้เท่าที่ร้านบอกนะครับ มันจะเป็นตัวผลิตที่ปี สองพันสอง มีอยู่หลายร้านเหมือนกันนะ เท่าที่หาดูนะครับ ของแท้น่าจะเป็น BANDAI BANDAI ทำ แม่งแพงกว่ารถแดดอีก มันก็น่าแพงอยู่นะ เพราะมันไม่ได้ผลิตใหม่แล้วอ่ะ มันเป็นของ ของเก่าเก็บ ราคาเลยเด้งขึ้นไป หลายตังค์เลย เพราะว่ามันไม่ผลิตนี่เนี่ย ตัวนี้สองพันกว่าบาท สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ไอตัวที่มีดาบผมยังไม่เจอเลย <laughs> ไอตัวที่เป็นดาบแหลมๆพุ่งแมงหน้า ต้องกลับไปดูใหม่ มันตัวของไอพระเอกป่ะไม่รู้ ไอตัวที่มีดาบเนี่ย อ่าเนี่ยครับ ไหนตัวเนี้ย ตัวที่มีดาบอ่ะ เนี่ย ไม่รู้ว่าใช่ตัวพระเอกหรือเปล่า อันนี้ก็งานจีนนะเนี่ย ถ้าอยู่ราคาหลักร้อยเนี่ย งานจีนครับ งานก๊อปดีกว่า เดี๋ยวนี้งานจีนดีๆมันก็มี อันนี้รางมัน เมื่อก่อนผมมีด้วยนะรางอ่ะ แต่ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> รถก็มี มีหลายคันเหมือนกัน แต่ก็ไม่เหลือแล้ว ว่าจะหาซื้อรางมันอยู่เนี่ย แคปจอเก็บไว้ก่อน ไอ้นี่ร้านต่างประเทศนี่หว่า ไม่ใช่ในไทย ที่จีนนั่นแหละครับ เพราะว่ารถพวกนี้มาจากจีนเนี่ย อันนี้ก็ต่างประเทศ แต่ไม่แน่ใจว่ามันแท้หรือเปล่า ถ้าร้านที่แท้ๆเนี่ย หาซื้อในไทยดีกว่าครับ ปลอดภัยดี ดูที่รีวิวอ่ะ อย่างเช่นในร้านเนี้ย ของแท้ เบเบดก็มี ลูกข่าง ราคาแม่งโคตรเด้งเลย สองพันกว่าทั้งนั้นเลย พันกว่าบาท พันกว่าบาทไม่มีไม่กี่คันเนี่ยครับ พันขึ้นอ่ะ พูดง่ายๆคือพันขึ้น แพงกว่าทามิยาอีกครับ <laughs> แพงกว่ารถแดดอีก มินิโฟของทามิยา ไอ้นั่นตัวแพงๆก็มีนะ แต่มันยังผลิตออกมาเรื่อยๆไง มันเลยแพงไม่เท่าไอ้ตัวรถ Crush Gear ไอ้นี่ชุดสามคัน เซตนี้สามคัน สามพัน ตีไปคันละพัน อันนี้อยู่ นครราชสีมา น่าจะแท้มั้ง ดูก่อน กล่องไม่สวย ชำระปลายทางได้ เปิดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมา ไอ้พวก Crush Gear เนี่ย ถ้าร้านไหนมีขายอ่ะ มันจะเด้งขึ้นมา ก็ลองดูว่าร้านไหนคะแนนดีเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องกลัวครับ Shopee มันคืนได้ เช็คของก่อนจ่ายเงินก็ได้ครับ ถ้าไม่ตรงปกก็ส่งกลับได้เลย ไอเซตนี้หมด เนี่ยเซตตัวที่มีดาบอะ ไอรถคันที่มีดาบข้างหน้าเล่มเดียวเนี่ยหมด น่าจะตัวพระเอกเนี่ยผมว่า แล้วมันหมดทุกร้านเลย เดี๋ยวแคปเก็บไว้ก่อน อันนี้มันเป็นเซตนะ เซตสามคัน ผมนี่อยากย้อนเวลากลับไปจริงๆเลย ไปซื้อแม่งตุนเก็บไว้ ราคาแม่งโคตรเด้งอะ เจอแต่ชุดนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ไอเซ็ตที่มีดาบเดียวไม่มีละ หาไม่ได้ละ อ่าครับคลิปนี้ก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปหาดูการ์ตูนใหม่ <laughs> ตอนนั้นโทรทัศน์แม่งไม่แจ่ม Crush Gear Crush Gear turbo เดี๋ยวต้องกลับไปดูใหม่ครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันครับ ราคาก็พัน up ทั้งนั้นเลย พันกว่าบาท สองพัน สามพัน Crush Gear ที่มันแพงเพราะมัน เลิกผลิตไปแล้วนี่เลยครับ ราคาเลยเด้งขึ้นไป ช่วงนี้กระแสก็เริ่มมา อะไรที่มันเริ่มมีกระแสเนี่ย ราคามันจะเริ่มขึ้นครับ ถ้าอยากซื้อได้ถูกๆต้องรอให้มันกระแสมันเริ่มเงียบๆอ่ะ เอาไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปละ เดี๋ยวหางบก่อน จะหามาสักชุดหนึ่ง